ทุกคนดูอะไร สิ่งนี้เราได้มาแล้วอีอีขอบคุณล่ามเซเลบนะคะ ล่ามหลิวค่ะ ต้องเอ่ยนามจ้ะนางน่ารักมากค่ะนางแบบได้มาแล้วนางก็ ตัดใจแบ่งให้พี่วิหนึ่งตัวนะคะ นั่นก็คือหมอนน้องครายเบบี้นะคะได้น้องผมสีดำจ้า ดีใจมากเพราะเมื่อวานที่ไป ป๊อปมาร์ทช็อปเซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะไปถามหาเขาบอกว่าหมดแล้วไม่มีจ้า นี่ หน้าร้านพัน ห้าสิบบาทนะคะหนึ่งพันห้าสิบบาท แต่ว่าอันเนี้ยก็สไตล์แบบนะของ rare item บวกนิดหน่อยไม่เป็นไร น้องเซเลบล่ามหลิวนะคะ ปล่อยมาให้เราก็โอเคหรอกค่ะ ขอเอ่ยนาม นี่รับมาจากมือนางสดๆร้อนๆเลยจ้ะ เป็นที่ฉันใช้สิทธิ์เอ่อเพื่อนบ้านนะคะ เขตพื้นที่เดียวกันจ้ะ ดีใจมากแบบหน้ายิ้มแฉ่งเลยได้มา น้องผมสีดำ มันต้องแกะอะเนาะ โอ้จริงๆไม่อยากแกะเลยอะ ดีเราก็แบกขึ้นวินมาจ้ะลง บี ที เอส เราก็แบกขึ้นวินมาเลย ใหญ่โตอลังการมากมัวแต่ตื่นเต้นดีใจดีดากัน ลืมถ่ายรูปจ้ะ เดี๋ยวไปแกะก่อนนะ มาแกะแล้วจ้ะ น้องใหญ่น่ารักมากเนี่ย ผมสีดำ นี่ ถ้าสีดำเราเห็นชัด และนี่ค่ะหยดน้ำตานะคะ Cry Baby ต้องมีหยดน้ำตาเป็นกลมๆ แต่ไม่รู้หยดน้ำตาสีอะไร นี่แล้วก็ตาเขาหุยนุ่มนิ่มมาก เราแบบวัสดุดีเลย เนื้อแน่นๆเลยจ้ะ อันนี้ปากเปล่าในปาก อันนี้น้ำตาเขาน้ำตาเขา อ๋อนี่ปากจู่ๆน่ารักอะดูดิ อ๋อ แล้วก็มีเหมือนเป็นการ์ดไหมอะเป็นป้ายอะไรสักอย่างเอาไปไหนแล้วล่ะ Hello อ่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ อยู่นี่จ้ะ อยู่ฝั่งนี้ นี่นะคะ เป็นป้ายของเขา เป็น เป็นป้าย เป็นการ์ดที่ติดกับน้องมา น่ารักมากเลยอะ นี่นะคะ น้อง Cry Baby ค่ะ นี่ เดี๋ยวดูด้านหลังดีกว่า ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ สีอะไรไม่รู้ สีเหลืองเหรอ เหลืองเข้มไหม ไม่รู้เห็นหลิวๆบอกมา หลิวๆน่ารักมาก แล้วก็ถ้าเทียบกับเนี่ยค่ะ คุณพี่ลาบูบูนะคะ เวอร์ชันชาวสวนเนี่ย ก็จะแบบประมาณนี้ อ่ะ ให้ดูเลยในกล้อง นะคะ นี่ อันนี้ลาบูบูชาวสวน น่ารัก นี่น้องคลายเป็นหมอน ผมดำ แล้วก็ อะไรอีก น้องคลายเรามีแบบ อ๋อ มีทั้งพวงกุญแจด้วยเนาะ ที่เป็นอลิส แล้วก็ที่เป็นดอกไม้ เอาแล้วดอกไม้ไปไหนนะจ๊ะ เออ คือแบบตุ๊กตาเยอะสิ่ง นี่ อันนี้เป็นดอกไม้น้องคลายเหมือนกัน สีม่วง เป็น Crybaby Flower สีม่วง นี่นะคะ ยังไม่หมดจ้า อ๋อมีที่ใส่การ์ดห้อยคอใส่บัตรพนักงานนี่อยู่ที่ทำงานนะคะ น้องคลาย นี่ อันนี้อลิส นี่ก็น้องคลายเหมือนกันเป็นชีอลิสนะคะ หามาได้จนได้ นี่ น่ารักมากเลย น่ารักหมดแหละ นี่ผมเหลือง ที่คาดผมสีดำ ชุดสีฟ้ารองเท้าสีดำ น่ารัก น่ารัก เราก็จะนอนไปกับตุ๊กตานะคะ ดูอีกทีหนึ่ง ใหญ่เบิ้ม ใหญ่เบิ้ม ไปแล้วจ้ะ